วัยรุ่นก็จะมีโอกาสหนีออกจากบ้านได้นะคะ การที่เขาหนีออกจากบ้านนี้เกิดจากการที่เขาเมื่อเขาเข้าสู่วัยรุ่นนะคะฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงนะคะ อารมณ์เขาก็จะเริ่มเปราะบางขึ้นนะคะ หมายความว่าเขาจะไม่ทนต่อความกดดันอะไรต่างๆ ได้เหมือนตอนสมัยเด็ก ๆนะคะ สับสนนะคะ แล้วก็เขาปรับตัวยังไม่ได้ในการที่เขามีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเขาเองเป็นเด็ก แล้วก็เริ่มจะเป็นผู้ใหญ่เริ่มสับสนว่าจะทำตัวอย่างไรดีนะคะ พอหลังจากที่ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาอย่างประคบประหงมมันนะคะ แล้วก็ไม่เคยที่จะดุเขา กลัวว่าดุแล้วเขาจะโกรธ แล้วเราก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีตามอกตามใจเขาตลอดนะคะ แต่พอเวลาเขาถึงเข้าสู่วัยรุ่นเขาก็จะเริ่มตามใจตัวเอง แล้วอาจจะทำไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องบ้าง แล้วพอเวลาเราเริ่มดุเขานะคะ มันก็จะทำให้เขารับไม่ได้ พอเขารับไม่ได้ มันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะน้อยใจ แล้วก็ไม่อยากอยู่บ้าน พอคำว่าไม่อยู่บ้านก็คือว่าเขาอาจจะแบบไปอยู่บ้านเพื่อน หรือหนีไปอยู่กับที่อื่นอะไรเงี้ย มันก็จะมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ งั้นพอเวลามันเกิดเหตุอย่างเงี้ย เราจะต้อง ปรับใจตัวเองให้ทันนะคะ พ่อแม่นะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เขาสู่วัยรุ่นเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เรางงงงอะค่ะ คือแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปแบบจนบางทีเราไม่รู้อะ ไม่ทันได้ระวังเลยว่าลูกเรามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเงี้ย เราก็ต้องปรับตัวให้ทันนะคะ แล้วเราต้องใจเย็นมากขึ้น ฟังลูกเราให้มากขึ้นนะคะ ค่อยๆคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราใจร้อนหรือว่าพอพูดอะไรกับเขามากจนเกินไป สอนเขามากเกินไปเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เขารู้สึกน้อยใจ แล้วก็อาจจะหนีหายจากเราไปได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่วัยรุ่นมักจะหนีออกจากบ้านเกิดจากการต่อรองกับพ่อแม่ค่ะสมมติว่าเพื่อนๆได้โทรศัพท์มือถือกันแบบราคาแพงๆ หรือว่าอยากซื้อนู่นซื้อนี่ในราคาแพงๆนะคะ เขาก็เลยมาต่อรองกับเรา ว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อให้เนี่ย เขาก็จะหนีออกจากบ้าน หรือว่าออกจากบ้านไปทำงานหาเลี้ยงชีพเองอะไรก็จะเกิดประมาณนั้นนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเรายังมีลูกที่ไม่ได้อยู่ในช่วงวัยรุ่น เราก็ควรที่จะเลี้ยงดูเขา แล้วก็คุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผล ให้เขารู้ถึงฐานะเศรษฐกิจของครอบครัวเรานะคะ ว่ามันอยู่ในภาวะแบบไหนนะคะทำให้เขารับรู้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วพอเวลาเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะคุยกันไม่ยาก แล้วการที่เราแบบว่าเลี้ยงดูเขามาอย่างใกล้ชิด แล้วก็พูดคุยกันมาตลอด พอเข้าสู่วัยรุ่นก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ค่อยสนิทกับเขาไม่ค่อยได้คุยเขาพอเข้าสู่วัยรุ่นนี่แหละค่ะจะเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะเขาจะเรียกร้องจากเราค่อนข้างเยอะทีเดียว เนื่องจากว่าเขาจะต้องไปเปรียบเทียบกับเพื่อนว่าเพื่อนได้แต่เขาไม่ได้เขาก็เลยมาเกิดการต่อรองของเรา แล้วก็มีโอกาสที่จะหนีออกจากบ้านได้งั้นผู้ปกครองจะต้องใจเย็นๆคุยกับเหตุผลถามเขามากๆนะคะ ถามเขานะคะ อย่าเพิ่งดุด่าเขาถามเขาว่าเพราะอะไรเขาถึงอยากจะได้โทรศัพท์ นะคะแล้วก็โทรศัพท์มันมีประโยชน์อะไรต่อเขาได้บ้าง แล้วมันดียังไงกับการที่แบบว่าเอาเงินไปซื้ออย่างไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็คุยกับเขานะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะคิดอย่างไร แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นคือเราสามารถถามเขาได้ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้อย่างที่เขาคิดเนี่ยเขาจะทำตัวยังไงต่อไปเขาคิดยังไงเราจะได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ งั้นอย่าลืมนะคะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาจะโตแต่ตัวนะคะแต่ว่าความคิดของเขาเนี่ยยังมีความเป็นเด็กอยู่นะคะงั้นเราต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยตักเตือนเขาอยู่นะคะว่าสิ่งที่เขาคิดจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนี้เราจะต้องใช้วิธีการคุยแบบละมุมละม่อมนะคะ ถ้าใช้ความรุนแรงใช้ในการว่ากล่าวนี้มันก็จะไม่ได้แล้วนะคะซึ่งเราจะทำเหมือนในช่วงที่เขาอยู่ตอนประถมไม่ได้แล้วนะคะเพราะเขาไม่ค่อยฟังเรานะคะงั้นเราก็ต้องคุยด้วยเหตุผลถามเขาเยอะๆเลยค่ะแล้วให้เขาคิดด้วยตัวของเขาเองแล้วถามไปจนกระทั่งเขาคิดไม่ออกแล้วเราจึงขอบอกเขาว่า งั้นเดี๋ยวพ่อแม่หรือว่าแม่เนี่ยขอแนะนำลูกนิดนึงนะอะไรประมาณนี้เขาจะเริ่มฟังเรานะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ดีๆเราแนะนำเขาโดยที่ไม่บอกเขาเลยไม่ขอเขาในการที่แนะนำเลยเขามักจะไม่ฟังเราแล้วเขาก็จะต่อต้านเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจเด็กวัยรุ่นให้มากๆเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจแล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเด็กๆเขาก็จะอยู่กับเรานะคะแล้วเขาจะไม่หนีเราไปไหนก็อยู่กับเราโดยตลอดนะคะคือต้องเข้าใจลูกเยอะๆฟังลูกเยอะๆนะคะแล้วเราก็พูดให้น้อยๆนะคะแล้วก็พยายามหาเหตุผลให้เขาคิดด้วยตัวของเขาเองเขาจะเกิดความภาคภูมิใจแล้วทุกอย่างที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ได้มาจากไหนแล้วค่ะมาจากพื้นฐานที่เราเคยสอนเขามาตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆพวกนี้จะเป็นพื้นฐานที่อยู่ในความคิดของเขาทั้งสิ้นถ้าเขาเป็นเด็กดีมาก่อนยังไงเขาก็เป็นเด็กดีนะคะเขาอาจจะตามเพื่อนไปบ้าง ตามคนรอบข้างไปบ้างมีโอกาสที่จะทำให้เขากลับมาได้ง่ายขึ้นเพราะเขามีพื้นฐานที่ดีนะคะขอให้มั่นใจในตัวเองว่าเราเลี้ยงลูกได้ดีมาแล้วเราจงมั่นใจในตัวเขาและจงมั่นใจในตัวเองด้วยนะคะแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะเป็นเกราะคุ้มกันเขาและเราได้เป็นอย่างดีนะคะ